โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เซ็กซี่เกมด้วยงบหนึ่งร้อยบาทนะครับเออ วันนี้นะฮะจะ เน้นไปที่เข้าไพ่ สากลแล้วก็สามเกอร์เหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลานะฮะ ห้อง ซี หนึ่งหก นะฮะลุยกันเลย อืม วันนี้เรามาด้วยทุนหนึ่งร้อยบาทนะฮะจะไปจบที่เท่าไหร่ หรือว่าจะหมดตูดนะฮะต้องมาดู <laughs> เออแต่อยากให้รู้ไว้นะครับว่าการอ่านเขาไพ่นะช่วยในการตัดสินใจของเราได้นะครับ อ่ะมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเราดูเขากันเลยดีกว่านะครับนะตรงนี้ ออกมาทางน้ำเงินนะฮะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะมาทางเขาไพ่ตัวติดแต่ไม่มานะครับเพราะนั้นไม้นี้น่าให้ไปที่แดงนะครับใส่ไปที่แดงก่อนเลยมา อ่ะ ไพ่แดงนะฮะก็ สวยนะถือว่าสวยอยู่เพราะว่าเขาไพ่ อ่าไม้ขีดนะครับ คือมาเป็นขีดแดงสามตัดนะครับตรงนี้ก็น่าให้ไปที่แดงครับเพราะว่าถ้าให้แดงเนี่ยจะเป็นตัดขีดน้ำเงินพอดีนะครับมาดูกันฮะเปิดมาสองแต้มและโอ้โหวิเชียบอร์ดโอ้โหแปด โอ้โหแปดอุ้ย โอ้โหตอนแรกกู เกือบกดปิดกดกดปิด overlay แล้วเกือบปิดละ เกือบจะอัดใหม่แล้วโอ้โหโอเคฮะยังรอดอยู่นะฮะ โอ้ยมาถึงก็หวาดเสียวกันเลยนะครับถ้ามีเสมออย่างนี้ อันนี้ยากนิดหนึ่งแต่ว่าขอไปเขาเดิมนะฮะใส่ไปแดงครับเหมือนเดิม โอ้ย แม่งเอ้ย panic จะแดกนะฮะเจอเสมอเนี่ย ช่วงนี้ประสาทจะเสียกันเสมอครับเจอปุ๊บเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเขาอย่างเดียวเออบางทีมันจะมาแบบว่าตามเขาเม็ดหนึ่งแล้วก็ไปเปลี่ยนไม้สามไม้สี่อะไรประมาณนี้นะฮะเปิดเอ้ย เอาบอร์ดนะฮะฝั่งนู้นนะเรายังมีแต้มอยู่กงอ้าวสวย <laughs> และเป็นแปดหลังด้วยโอ้โห เยี่ยรับเต็มกันไปนะครับสวยงาม โอ้เอาเรื่องครับไปกันต่อนะฮะไปกันต่อเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะตรงนี้ก็ อืม น่าให้แดงต่อนะเพราะว่าเขาไพ่ทึบเนี่ยยังเป็นมังกรไหลอยู่นะครับขอไปแดงนะครับใส่ไป ไหลตามเขาไพ่สามเกอร์นะฮะอันนี้ดูง่ายมากนะ ใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะของทางกลุ่ม ขงเบ้งนำทัพนะครับ มาดูกันครับเข้ามาพูดคุยเปิดสามมา โอเคเจ็ดแต้มสูงสูงและเป็นเจ็ดแต้มเฉยโอ้โห เอาอีกแล้วเหรอ โอ้ เฮ้ยมันยังไงกันแน่นะวะ แดงมา แทงจะมาอีกไหม เอ่อแต่มันยังหน้าตามไหลมังกรอยู่อะ อืม มานี่ก็เริ่มจะสองจิตสองใจแต่ขอไปแดงเหมือนเดิมนะ มาใส่ไปครับเอาแดงเหมือนเดิม นะผมว่าน่าจะมาตามเขาก่อนเม็ดหนึ่งอันนี้ค่อนข้างยากนะถ้ามีเจอเสมอนะครับหรือว่าใครสายติดเสมออยู่แล้วนี่ก็อ่านหมูนะโอเคสองมาและอุ้ย อุ้ยสี่มาโอเคโอ้โหสวยงามรับเต็มกันไปนะฮะสวยครับไปกันต่อนะฮะ โอเคตรงนี้มาดู รอดูสามเกอร์ อ่า ตรงนี้นะฮะเอ่อผมจะไปที่น้ำเงินนะครับใส่ไปเลย ให้น้ำเงินเพราะว่าเขาไพ่ทึบนะครับเป็นปิงปองเอ้ยไม่ใช่ปิงปองขออภัยแล้วโอ้ เป็นอ่ามังกรนะฮะมังกรนะมังกรเขาเรียกว่าอะไรมังกรก็คือสีเดียว ยาวๆนั่นแหละครับถ้าสังเกตตรงเขาไพ่ทึบนะช่องเล็กกลางนะฮะ ทางทางด้านล่างนะมันจะไปน้ำเงินทึบเอ้ยบล็อกแปดเรียบร้อยครับรับเต็มนะฮะโอเค ถ้าผมอธิบายงงนะฮะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะผมพยายามจะอธิบายให้ คนเข้าใจนะคนที่แบบว่าเขาดูไม่เป็นเข้าใจนะครับมาไปกันต่อนะครับตรงนี้ผมจะตัดไปที่แดงนะฮะผมว่าผมน่าจะตัดแล้วล่ะใส่แดงไป อ่ามา ถ้าแดงนะฮะสังเกตเขาไพ่ไม่ขีดครับว่าขีดแดงเนี่ยถ้ามันขึ้นสองลูกมาเนี่ยส่วนมากจะเป็นสามมันจะเป็นสามขีดตรงนี้ก็เลยต้องวัด ต้องวัดนะวัดแดง ห้ามาและพอเก้าโอ้ยสวยครับรับเต็มตามระบบโอเค เออสวย มาใครอยากอ่านคำให้เป็นนะฮะอยากได้คำอธิบายที่ อืมอธิบายแบบว่า real time real time เลยนะอยากรู้อะไรก็ถามได้เลยนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะฮะมาไปกันต่อนะครับตรงนี้ก็ จะตัดแดง ตามไม้ขีดนะใส่ไปเลย ไม้ขีดนะเห็นไหมครับว่าขึ้นมาขีดสามขีดเป็นแดงสามขีดตรงนี้ถึงจุดตัดของขีดแดงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าตัดมากนะครับ อ่ามาดูกัน โอ้ยเก้ามาอย่างนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วขย่งแดกด้วยอ้าวรับเต็มกันไปนะสวยงามครับ โอเค อุ้ยลูกเมื่อกี้นี่คือ เข้าเข้าไพ่ทึบได้ด้วยนะโอ้โหสวยนะ มานี่ก็แดงต่อนะฮะต่อเนื่องนะใส่ไปที่แดงครับมา ทำไมถึงให้แดงเพราะว่าสากล สากลเนี่ยมันเหมือนว่าจะตัดน้ำเงินนะฮะแต่ว่าถ้าสังเกตทางเขาไพ่ทึบนะครับแดงจะขึ้นมาสองลูกเห็นไหมฮะว่าแดงมันจะมีแค่สองลูกเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าให้แดงไปเขาไพ่ทึบก็จะตัดน้ำเงินพอดีนะเปิดมา โอ้ยสวยว่ะอุ้ยวันนี้ ตามเขา ปังๆนะฮะตามเขาปังๆเลยสวยงามครับรับเต็มกันไปนะฮะตรงนี้ก็หันมาดูทางเขาไพ่ ทึบได้นะ อ่ะตรงนี้ให้เป็นน้ำเงินนะครับ ใส่ไปเลยแล้วกันมา น้ำเงินนะฮะเพราะว่าสังเกตดูจะเป็นเขาไพ่ตัวติดทางเขาไพ่ทึบนะครับ มันก็จะขึ้นลูกน้ำเงินพอดีเป็นลูกคู่ก็ได้ด้วยนะเออมาดูกันฮะว่าจะออกตามเขาหรือจะเปลี่ยนเขานะครับถ้ามาตามเขาเรื่อยๆแล้วเราไปตามตามถูกทางนะเอ้ย โอ้ยโอเคโอ้ยนึกว่าจะโดนมาฝั่งนู้นแม่งมาเจ็ดก่อนเลยนะแต่เราเป็นแปดหลังนะฮะโอเคยังมาตามเขาอยู่อุ้ยปังๆว่ะไม่เปลี่ยนเขาด้วยนะอุ้ยห้องแบบว่าห้องนี้แม่งรับทรัพย์เลยเนี่ย แหมสำหรับคนอ่านเขาไพ่เป็นนะห้องนี้นี่คือแบบ ล่ำซำเลยนะ <laughs> โอเคไปกันต่อนะฮะไม้นี้ให้ไปที่แดงนะฮะใส่ไป อ่าถ้าให้แดงนะครับอ่าทางเขาไพ่ทึบก็จะตัดเป็นลูกคู่นะฮะตรงนี้คิดว่าน่าจะขึ้นมาเป็นลูกคู่นะฮะ อ่ามาดูกันนะ <coughs> ตามเขาไปทึบไหลๆเลยว่ะไหลๆเฮ้ยสองมาโก้ อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้เจ็บจี๊ดอันนี้อ่านพลาดครับอืมพลาดว่ะ คิดว่าจะมันน่าจะเปลี่ยนเป็นลูกคู่ไงแต่ว่าคือก็ลืมสังเกตว่าน้ำเงินมันไม่ได้มาแค่สองลูกนะส่วนมากมันจะมาเยอะกว่านั้นอ่ะไปกันต่อนะฮะมานี้ไปแดงนะฮะย้ำแดงไปเลยใส่ไป นะฮะถ้าน้ำเงินมันไม่ได้มาแค่สองลูกเราก็จะไหลไหลไปแล้วกันนะครับแล้วก็บวกกับเขาไพ่โป่งนะฮะถ้าสังเกตเขาไพ่โป่งมาเป็น แดงน้ำเงินแดงนะฮะหน้าไปทางปิงปองนะครับตรงนี้ก็จะสวยมากๆนะเปิดมาเอ้ย สามแต้มแล้วใบนี้ เอ้ยอย่าโอ้โหเสมอ โอ้ my god โอ้โหเสมอว่ะ เออ โอ้ตรงนี้ค่อนข้างที่จะลำบากใจนะ ตรงนี้เนี่ยถ้าสังเกตระหว่างเขาไพ่โป่งกับเขาไพ่ไม่ขีดเนี่ยมันให้เป็นทองอ่าสองทางนะครับอันนี้ผมเพิ่งสังเกตนะด้วยความรีบ รีบอ่าน ถ้าไม่รอบคอบก็จะโดนได้นะครับตรงนี้ขอดูก่อนแล้วกันนะ แล้วบวกกับเสมอด้วยไงโอ้โหมันแบบ เออต้องยอมว่ะกูต้องยอมอ่ะต้องยอมดูอ่ะนะต้องรอครับ เออหก แล้วยังไง อือหือโอเคถ้ามาทางน้ำเงิน ก็ ก็น่าจะไปทางไม้ขีดนะ ถ้ามาน้ำเงินน่าจะเป็นไม้ขีดที่เป็นปิงปองครับ <coughs> แล้วก็ เขาไพ่อ่าทึบนะครับยังเป็นเขาไพ่ตัวติดอยู่ด้วยนะ ตอนนี้อ่าเดี๋ยวดูอีกไม้ดีกว่านะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนเขาหรือเปล่าอ่ะมีเสมอ อืม ขอขอดูก่อนแล้วกันนะอีกไม้นะครับอีกไม้ โอเค ไม้นี้ไม้หน้าอาจจะเป็นไม้สุดท้าย แปดมาห้ามา โอเคโอ้โหเพราะไพ่เริ่มตึงแล้วไงผมว่าน่าจะแบบ รีบพักก่อนดีกว่านะฮะทุนหนึ่งร้อยนะครับบวกมาเท่านี้ก็ถือว่า ก็โอเคนะก็ถือว่าโอเคไม่แย่นะไม่แย่ โอเคไม้นี้นะฮะผม ขอให้ไปที่น้ำเงินนะครับตามเขาไพ่ทึบนะใส่ไปเลย ทำไมถึงให้น้ำเงินนะฮะสังเกตดีๆนะครับเขาไพ่ทึบนะฮะเป็นลูกติดนะฮะบางคนอาจจะงงว่าไอ้ลูกมันก็ไม่ติดกันนี่คือถ้าถ้าเราแยกดีๆเนี่ยคือน้ำเงินมันยาวครับแล้วมันตัดแดงเงี้ยมันน่าจะเป็นแดงต่อนะฮะแล้วเรียบร้อยครับสวยงามรับเต็มกันไปนะครับโอเคอุ้ยวันนี้ลำซ้ำนะฮะสวยงามรับเต็มนะ โอเคอุ้ยหูวันนี้แม่ง วันนี้แม่งมันจริงว่ะ แล้วออกมาเป็นปิงปองไม้ขีดต่อด้วยโอ้ยเอาว่ะ ถือว่ามาตามเขาก่อนหนึ่งไม้แต่ผมไม่รู้แม่งจะเปลี่ยนหรือเปล่าไง อืมตรงนี้ถือว่ายากพอสมควรนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับก็ปิดจ็อบกันไปที่เรียบร้อยด้วยทุนหนึ่งร้อยบาทกำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับใครอยากอ่านเขาไพ่เป็นนะครับตามลายแทงของเรามาได้เลยนะครับเราสามารถบอก ให้คุณเล่นเป็นได้นะครับนะทุนน้อยก็เกิดได้นะฮะเพราะฉะนั้นใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันครับ